จ้ะพี่น้อง มื้อนี้อยากกินบัวลอยเด้อค่ะเด้อ ครั้งแรกที่สิเฮ็ดบัวลอยเด้อค่ะ เฮ็ดแบบว่า <coughs> เบิ่งในนี่แหละค่ะ เบิ่งในคลิปนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นนั่น <coughs> แป้งสองอย่าง แต่ว่าแม่เอาแป้งสามอย่างเด้อพี่น้อง มันสิมีแป้ง มันสิถืกบ่เด้อ แม่สิลองเฮ็ดว่ามันสิกินได้บ่ <laughs> อันของเฮ็ดยากสิเฮ็ด โอ้ ของเฮ็ดง่ายสิเฮ็ดให้มันยากค่ะพี่น้อง แม่มีแป้งสองอย่าง แม่ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็สิมีแป้งมันนะคะ ช้อนหนึ่ง แต่ว่าแม่บ่ได้ใส่แป้งมันเด้อพี่น้อง สิเว้าให้ฟัง มันสิได้เป็นบัวลอยให้แม่บ่ แม่ใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ช้อนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าเคิ่งหนึ่ง เบิ่งดู <laughs> แต่ว่าแม่เฮ็ดข้าวต้มมันนั่นน่ะ เฮ็ดข้าวต้มแบบ เขาเอิ้นว่าข้าวหมกอะ แม่เคยเฮ็ดน่ะค่ะ มันเฮ็ดมันก็เหนียวอยู่แหมพี่น้อง นั่นล่ะแม่ก็เลยสิทดสอบเบิ่งนะคะ ว่าสิมาเฮ็ดเป็นบัวลอยสิเฮ็ดได้บ่ เมื่อแม่ก็ได้เนาะ เฮ็ดสูตรเพิ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน <laughs> เฮ็ดบ่มีผิดมีถูกค่ะพี่น้อง ขอให้กินได้นะคะ บางแม่มื้อนี้แม่สิเฮ็ดอยู่ประมาณ <coughs> น่าจะเป็นห้าสีนะคะ จะมีอัญชันนะคะ นี่อัญชันแม่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กรองไว้เรียบร้อยแล้ว มีใบเตยนะคะ มีใบเตย ใบเตยน้อยพี่น้อง ได้ส่ำนี่แล้วบ่เขียวแฮง แล้วก็มีแครอทจ้า ขั้นตอนนี้คือครั้งแรก ครั้งแรก แล้วก็มีฟักทองค่ะ ที่ต้มเรียบร้อยแล้ว ยังบ่ทันได้บดนะคะ เดี๋ยวจะมาบดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แม่ก็สิเอาแป้งมาผสมกันให้เข้ากันซะก่อนนะคะ ผมผสมแป้งให้เข้ากัน ให้มันเข้ากันนั่นแหละค่ะ เนี่ยๆๆ เข้ากันซะก่อน ค่อยๆ มาแบ่งนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดเตยกับอันนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งสิไปบดอันนั้น หรือสิบดอันนั้นก่อนนะคะ เฮ็ดไป เฮ็ดมันสิบ่ได้เฮ็ดยากนะคะ ต้องเฮ็ดให้มันพร้อมๆ กันโลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่ขอกลับหน้ากล้องแป๊บนึงเด้อจ้ะ มาเริ่ม <laughs> ลงมือกันค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่สิเฮ็ดห้าสีเด้อจ้ะ ก็สิมีนี่ค่ะ แครอท ใบเตย อัญชันนะคะ แล้วก็ฟักทองจ้ะพี่น้อง นี่บดเรียบร้อยนะคะ มาจ้ะ ก่อนที่จะลงมือเฮ็ดก็คือเราต้องมาแบ่งแป้งกันค่ะ แบ่งแป้งใส่กัน ซามก่อนจ้ะ กะเอาเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้แม่เอาก่อน เดี๋ยวมันสิบ่คือบ่ทอกัน เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวสิบ่ทอกันสิบ่งาม นี่ ต่อไปกันนี่จ้ะ ก็มานี่จ้ะ นี่จ้ะ พอดีเลย นี่ เทกลับจ้ะ ถ้วยน้อยโพด เดี๋ยวมันสิผสมยากค่ะ ทีนี้เฮาสิค่อยๆผสมไปเด้อจ้ะพี่น้อง ประเดี๋ยวมันเละไป มันสิบ่มีแป้งอีก เพราะว่าใส่แป้งไปหมดแล้ว เอาใบเตยก่อนเลยค่ะ ค่อยหยอด ค่อยหยอดน้ำเลยจ้ะ หยอดไปเทียเดียว เดี๋ยวมันสิแฉะแห้ง เพราะว่าแม่บ่มีแป้ง บ่มีแป้งอันเหลือไว้นะ เฮ็ดพอดีพอดีเลย เบิ่งว่าสิปั้นเข้ากันบ่พี่น้อง ใส่ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดใบเตยก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ การนวดแป้งนี่ต้องใจเย็นๆ ไม่งั้นบ่นวล บ่นิ่มนะคะ ใบเตยน้อยโพดเนาะ นี่ใส่เลย เอ้า มันสิพอดีดอกคือว่า เอ้ย พอดีอีหลีพี่น้อง ว้าย พอดีตอนนี้ใบเตย เอ้ย คักหลายบาดพี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อย สวยงาม เพิ่นก็อยากแหลวแหน่จักหน่อย <laughs> จักแหลวแหน่จักหน่อยจ้ะ ใจฮ้อนโพด ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นอยากแหลวก็ยืมเพิ่นมานี่ก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง เนี่ย มีแป้ง ยืมตัวข้างๆกันมา เพราะว่าเฮามันบ่ทันได้ผสมมาเลยเนาะ นี่แล้วแล้ว โอ้ย สวยงามใบเตย แต่อยากอ่อนจักหน่อยเด้อ สีอ่อนจักหน่อยใบเตย มันน้อย บ่ได้ไปเก็บเอาข้างนอก มีอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้เก็บ ทีนี้เฮาก็นวดจ้ะพี่น้อง นวดให้แป้งมันเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวก็ปาไว้ค่ะ จะค่อยมารอ มาลอยอันมาเฮ็ดลูกค่ะ สิเอาลูกน้อยลูกใหญ่ปานใดก็ค่อยเฮ็ดจ้ะ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แม่เว้าถืกบ่ ใบเตยเฮาเรียบร้อย ให้แป้งมันเข้ากันจ้ะ เรียบร้อย ใบเตยเรียบร้อย เอาไว้จ้ะ ต่อไป อัญชันจ้ะพี่น้อง อัญชันนี่ น้ำเพิ่นหลายเติบอยู่จ้ะ เฮาต้องคอยหยอดลงไปทีละหน่อยก็แล้วกัน ดอกอัญชัน นี่ค่ะ อุ้ย สีงามเลยค่ะ อัญชันเข้มข้น ดอกอัญชันงามเลยพี่น้อง บัดนี้สิบ่เทลวงเด้ ย้าน <laughs> นี่ค่ะ ออกม่วง อันนี้คือครั้งแรกเฮ็ดเป็นหลายๆ สีเลยค่ะ ส่วนมากแม่เฮ็ดแต่ขาวๆ อะนะคน ต้มหมกอิหยังจั่งซี้ กับสิงคโปร์ก็เคยเฮ็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดสิงคโปร์อยู่ดอกรุ่นนะคะ เฮ็ดแบบหลายๆ สีจั่งซี้ บ่มีเผือกห่อเนาะ แน่ อัญชันแม่ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะค่อยมาปั้นจ้ะ บ่ได้เอาแป้งไว้ถ้าใส่ตอนปั้นจักหน่อย บ่เป็นหยังค่ะ ปั้นเลยก็ได้ อ้าว อัญชันเสร็จนะคะ ต่อไป ทายเสร็จตัวนี้ค่ะ ปั้นง่ายกว่ากัน แครอทจ้ะ แครอทนี่บ่มีน้ำแม่นบ่คะ เฮาแม่ก็ต้องใส่น้ำ น้ำดื่มเฮานะคะ แต่ลองปั้นอันนี้ลองเบิ่งก่อนค่ะ ลองขยะเขากับอันนี้ก่อนว่าน้ำเพิ่นสิใส่ได้บ่ แครอทนะคะ อันนี้ก็สิมีเนื้อแครอทนำ เพราะว่าแม่บ่ได้ใส่น้ำ เอาเนื้อแครอทไปใส่ไปเลย เอาน้ำก่อนจ้ะ โอเค ได้แล้วจ้า แครอทของแม่ก็เสร็จ สีที่สามผ่านไป ต่อไปกะละมังนี้ไม่ใช้ค่ะ มีเอาอันนี้เด้อ อันนี้ก็ใหญ่อยู่จ้ะ นี่ ล้างเทื่อเดียวนะคะ อิหยังก่อนค่ะ ฟักทองค่ะ สีเหลืองค่ะ อุ้ย ฟักทองก็บ่เลวเด้อพี่น้อง สวยงาม วู้ <laughs> ครั้งแรกเด้อนี่ ถ้าเบิ่งว่าแม่สิเฮ็ดตอนไอ้นั่นเด้อค่ะ ตอนไอ้ต้มแล้วอิหยังแล้วนะคะ หลังจากนวดแล้วแล้วแม่ก็สิปั้นนะคะ ใส่หน่อยหนึ่งค่ะนะ ฟักทองเป็นน้ำอันนี้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฟักทอง เรียบร้อย โอ้ แล้วก็ขาวจ้ะ ขาวกับเทลงนี่แหละค่ะ เฮ็ดง่ายกว่ากันนะคะ ใส่ในถ้วยมันเฮ็ดง่าย ขาวก็คือขาวนะคะ ใช้น้ำอย่างเดียว กะเอาเลยนะคะ แต่ว่าอย่าเทลงบุ่มบ่ำเด้อ บาดนี้ สุดท้ายบ่มีแป้งดอกเด้บาดนี้ สีขาวค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวแม่ให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ หาสีเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ ขาว เหลือง อัญชัน ม่วง แครอท ส้ม ส่วนอันนี้คือสีเขียวใบเตยนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ขอปั้นกันเด้อจ้า